สวัสดีครับเพื่อนๆ จาก อี พี ที่แล้วที่ผมพาไปชมโรงแรมวิวหลักล้านในกัวลาลัมเปอร์กันนะครับ ใน อี พี นี้เนี่ยผมก็จะพาไปชม สาม สถานที่ซึ่งถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของกัวลาลัมเปอร์เลยก็ว่าได้ครับ ก่อนไปเราก็แวะเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ลองชิม Slurpee ของที่นี่เขาซะหน่อย
รสอะไรครับ
รส tutti frutti
ตุ๊ตตี้ฟุตตี้
สำหรับรสชาติก็เหมือนน้ำเขียวบ้านเราปกติครับ
ถึงแล้วครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะพาไปเที่ยวมัสยิดจาเมกนะคะเอ่มอยู่ไม่ไกลจาก KL Central เท่าไหร่ นั่งรถไฟใต้ดินมาได้นะคะ
ใช้สายสีแดง
Yeah.
อันนี้ก็ต้องเตรียมชุดเข้านะครับ
Morning.
หลังสี่โมงเนี่ยเข้าได้เฉพาะมุสลิมเนาะ รอบเช้าเนี่ยเข้าได้ถึง สิบ เอ เอ็ม ถึงเที่ยงครึ่งนะครับ แล้วก็รอบเย็นบ่ายสองครึ่งถึงสี่โมงอด
หลังจากที่ผิดหวังกับมัสยิดจาเม็ดไปนะครับ ที่ปิดไปแล้ว เราก็เดินมาเรื่อยๆครับ จนมาเจอสถานที่น่าสนใจที่หนึ่งครับ ระหว่างทางเนี่ยก็มีสถาปัตยกรรมต่างๆนะครับ ที่ดูน่าสนใจมากๆครับ จะสังเกตได้ว่าท้องถนนของเขาอะครับ ค่อนข้างสะอาดนะครับ และอีกจุดหนึ่งที่ผมประทับใจของที่นี่นะครับ ก็คือการปรับปรุงภูมิทัศน์รอบๆแหล่งน้ำของเขานะครับ เดี๋ยวในช่วงท้ายคลิปเนี่ยผมจะพาไปดู River of Life นะครับ ซึ่งบริเวณดังกล่าวครับ ได้รับการยกย่องให้ติดหนึ่งในสิบของโครงการที่ฟื้นฟูเมืองที่ดีที่สุดของโลกด้วยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ทางซ้ายมือของเราอะครับ ก็คือบังกุนันสุลต่านอับดุลซามัสนะครับ หรือใครอยากจะ search Google ก็สามารถ search ได้ว่า บี เอส เอ เอส นะครับ ส่วนทางขวามือครับ ก็คือ Merdeka Square นะครับ
สำหรับ บี เอส เอ เอส ที่นี่นะครับ เดิมทีเนี่ยเคยเป็นที่ตั้งของหน่วยงานราชการสมัยอาณานิคมอังกฤษนะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นธงชาติมาเลเซีย ส่วน เหลืองน้ำเงินแดงนี่เป็น ธงของ เมืองกัวลาลัมเปอร์นะครับ ถ้าเกิดว่าเห็นธงแบบนี้แสดงว่าเราอยู่กันที่ กัวลาลัมเปอร์ อากาศดีมากเลยอ่ะ สวยนะเนี่ย
ในวันที่เรามาครับ ก็เหมือนกับว่า บี เอส เอ เอส เนี่ยครับ เขามีการปรับปรุงกันอยู่นะครับ แต่ว่าขนาดว่าปิดปรับปรุงเนี่ย ก็ยังดูสวยอยู่เลยครับ และอีกจุดหนึ่งที่ถือว่าเป็นจุดประวัติศาสตร์ของกัวลาลัมเปอร์นี่นะครับ ก็คือ Merdeka Square นะครับ ตรงจุดนี้เนี่ยถือว่าเป็นจัตุรัสประวัติศาสตร์ของมาเลเซียเลยก็ว่าได้ครับ บริเวณนี้เนี่ยเป็นบริเว